สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะจะเป็นการเรียนชดเชยวิชาพระพุทธศาสนานะคะ จะเป็น คาบที่สองนะคะ เรื่องสมุทัยนะคะธรรมที่ควรละ เราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องอบายมุขหกนะคะ อบายมุขหกก็คือทางแห่งความเสื่อมหรือว่าทางแห่งความพินาศนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรานะคะควรละและไม่ควรกระทำนะคะ มีหกประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง ติดสุราและของมึนเมา สอง ติดการพนัน สาม ชอบเที่ยวกลางคืน สี่ คบคนชั่วเป็นมิตร ห้า ชอบเที่ยวดูการละเล่น หก เกียจคร้านในการทำงานนะคะ เรามาดูทางแห่งความเสื่อมเรื่องแรกกันนะคะ ติดสุราและของมึนเมานะคะ มีโทษด้วยกันหกข้อก็คือ หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ สอง ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท สาม เป็นบ่อกเกิดแห่งโรค สี่ ทำให้เสียเกียรติยศและชื่อเสียง ห้า ทำให้ไม่รู้จักอาย หก นะคะ เป็นการบั่นทอนสติปัญญานะคะ สอง นะคะ ต่อไป ชอบเที่ยวกลางคืน ชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ มีโทษด้วยกันหกข้อเหมือนกันนะคะ ดังนี้ หนึ่ง เป็นการไม่รักตัว สอง เป็นการไม่รักลูกเมียหรือครอบครัว สาม เป็นการไม่รักษาทรัพย์สมบัติ สี่ เป็นที่ระแวงสงสัยของผู้อื่น ห้า เป็นเป้าให้เขาใส่ความได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ หก เป็นที่มาของความเดือดร้อนนานาชนิดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อที่สามก็คือ ชอบเที่ยวดูการละเล่นนะคะ ซึ่ง การชอบเที่ยวดูการละเล่นนะคะ ถ้าเที่ยวมากเกินไปก็จะทำให้เรานะคะ มีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น หรือว่าการเที่ยวที่เกินพอดี ไม่เป็นการ ทำมาหากินหรือว่าไม่เป็นอันทำงานนะคะ เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน ทำให้คนอื่นนะคะ เชื่อถือเราน้อยลง ทำให้ถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่เอาการเอางาน หรือว่าเป็นคนที่เกียจคร้านนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อที่สี่ก็คือ ติดการพนันนะคะ ซึ่งมีโทษหกข้อด้วยกันดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เมื่อชนะนะคะย่อมก่อเกิดเวร เมื่อเล่นได้ก็ย่อมอ่าอยากที่จะแก้มือเรียกร้องให้เกิดการเล่นอีกครั้งนะคะ ก็คือเป็นการติดเมื่อเล่นครั้งหนึ่งก็ก่อให้เกิดการเล่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ สอง เมื่อยอมแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ สาม ทรัพย์สินนะคะเกิดความเสียหาย สี่ ไม่มีใครเชื่อถือนะคะ ห้า นะคะ เพื่อนฝูงดูหมิ่น ส่วนข้อสุดท้าย หก นะคะ ไม่มีใครอยากได้เป็นคู่ครอง ต่อไปนะคะ เรามาดูหัวข้อที่ห้านะคะ คบคนชั่วเป็นมิตร คนเรานะคะเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับใครนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีพฤติกรรมเช่นเดียวกันกับเขา เช่นนะคะ หนึ่ง นักเลงการพนัน สอง นักเลงเจ้าชู้ สาม นักเลงสุ- สุรายาเสพติดนะคะ สี่ นักหลอกลวงหรือว่า นักต้มตุ๋นหรือว่าเป็นพวกจอมปลอมนะคะ ห้านะคะ เป็นผู้ที่หลอกลวงผู้อื่น ไม่จริงใจต่อผู้อื่น หกนะคะ เป็นนักเลงหัวไม้ อ่า เรามาดูนะคะ หัวข้อสุดท้ายหรือหัวข้อที่หก ก็คือเกียจคร้านการงานนะคะ การเกียจคร้านการงานนะคะ เป็นการขี้เกียจในการทำงาน ความขี้เกียจนะคะ มีโทษอย่างไรเราไปดูนะคะ คือความขี้เกียจนะคะ แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ไม่ก่อให้ ไม่ก่อให้เกิดความประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ เพราะว่าการเกียจคร้านในการทำงานหรือการขี้เกียจในการทำงานหรือว่าเรียนหนังสือนะคะ จะทำให้เรานะคะ ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ตามเป้าหมายหรือว่า จะทำให้เรานะคะ สู้กับคนอื่นไม่ได้ ก็คือ หางาน แล้วก็ทำงานสู้กับคนอื่นหรือว่าคนรอบข้างไม่ได้นะคะ ซึ่งซึ่งวันนี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ เรามาดูคุณประโยชน์ของการละเว้นอบายมุขนะคะ คุณประโยชน์นะคะ ในการละเว้นอบายมุขนะคะ ก็คือ ไม่เสียทรัพย์ไปโดยเปล่าประโยชน์ สองนะคะ ไม่หมกมุ่นในสิ่งที่หาสาระไม่ได้ สามก็คือ ประกอบหน้าที่การงานได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ สี่ ชีวิตไม่ตกต่ำนะคะ ห้านะคะ เป็นคนที่รักใคร่และเป็นที่ไว้ใจของผู้อื่น ต่อไปนะคะก็คือ มีพลานามัยสมบูรณ์ สติปัญญาไม่เสื่อมถอย มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญานะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อสุดท้ายก็คือ สามารถประกอบหน้าที่การงานด้วยความสุจริต ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบเรื่องอบายมุขหกไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนจากกันนะคะ คุณครูนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนจำนวนสองข้อและนำส่งคุณครู สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ